วันนี้เวลา 9:08 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรประจำปีการศึกษา 2563 ในการนี้สภามหาวิทยาลัยศิลปากรขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการสอนภาษาไทยแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่นในการทำนุบำรุงการศึกษาของชาติเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพและคุณธรรมทรงให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือผู้เรียนระดับประถมศึกษาในทุกพื้นที่ทั้งในเขตชุมชนเมืองและในเขตธุรกันดารชายแดนทรงเน้นการอ่านเขียนภาษาไทยให้คล่องแคล่วในระดับประถมศึกษาซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญนำไปสู่ความสำเร็จในการเรียนรู้เรื่องอื่นๆในอนาคต ซึ่งหน่วยงานต่างๆได้ร่วมสนองพระราชดำริปรากฏผลเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวนมาก และปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาทัศนศิลป์แด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ที่ทรงนำความรู้และพระอัจฉริยภาพทางด้านศิลปะมาพัฒนาและทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมไทยทรงเป็นบุคคลสำคัญของวงการศิลปะในการบุกเบิกและส่งเสริมให้เกิดความรักความหวงแหนและความภาคภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมของคนในพื้นที่ ตลอดจนสนับสนุนให้เกิดการบูรณาการศาสตร์และศิลป์จนเกิดความเข้มแข็งและเพื่อความสุขที่ยั่งยืนของคนในชุมชนจากผลงานและโครงการสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้น จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ 4 คน เกียรติบัตรศาสตราจารย์เกียรติคุณ 1 คน และประกาศเกียรติคุณรางวัลนักวิจัยนวัตกรรมสร้างสรรค์รุ่นใหม่ดีเด่นประจำปี 2564 1 คน พร้อมทั้งพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทั้งในระดับปริญญาตรีโทและเอกจำนวน 3,442 คน และทุนภูมิพลจำนวน 28 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแล้วถือได้ว่าเป็นผู้รู้ผู้มีความสามารถเพียงพอที่จะออกไปประกอบอาชีพการงานสร้างความสำเร็จแก่ตนเองแก่ส่วนรวมได้ ในการทำงานเพื่อสร้างความสำเร็จและความเจริญนั้นบัณฑิตจะต้องนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ไปปรับใช้ในการประกอบสัมมาอาชีพจนมีความเชี่ยวชาญชำนาญ อีกประการหนึ่งจะต้องตระหนักด้วยว่าปัจจัยสำคัญที่ประคับประคองเกื้อกูลการทำงานคือคุณธรรมความสุจริตศรัทธาความเชื่อมั่นในความดีและศีลธรรมความประพฤติปฏิบัติที่ดีที่ชอบ หากบัณฑิตถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติดังกล่าวนี้กิจการงานทุกอย่างที่ทำก็จะสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและประเทศชาติได้เป็นแน่แท้
และบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและอาชีพการงาน